สวัสดีนะคะ วันนี้พิญญาโพชัยนะคะอยู่กับเวอร์แพนไคโตซานของเรานะคะสำหรับท่านที่นะปลูกทุเรียนชาวสวนทุเรียนเตรียมเฮนะคะวันนี้เนี่ยนะเวอร์แพนไคโตซานของเราเนี่ย1ชุดเนี่ยสามารถผสมน้ำได้ 1,000 ลิตรสำหรับท่านที่ปลูกทุเรียนแล้วมีอาการราขึ้นนะคะดอกร่วง ลูกไม่ดก น้ำหนักไม่ดีนะแล้วก็พูไม่สวยนะคะหลายท่านเนี่ยมีโอกาสสั่งซื้อเวอร์แพนไคโตซานของเราไปใช้ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทั่วประเทศเลยนะคะหลายท่านเนี่ยสั่งซื้อทดลองไปแล้ว 2 ชุด 6 ชุด แต่วันนี้อภิญญาจะมาจัดโปรโมชั่นให้นะคะชาวสวนทุเรียนมาดูคลิปวิดีโอนี้เราอย่าพลาดนะคะเราจะมีโปรโมชั่น 1 ลัง 3 ลังให้กับหลายท่านที่สั่งซื้อเนี่ยได้รับราคาทุนกันเลยทีเดียว ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะเพราะหลายท่านเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยอยากจะใช้เวอร์แพนในราคาส่งในราคาถูกและในราคาสมาชิกนะวันนี้เนี่ยเรารับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยสำหรับท่านที่อยากจะสั่งนะชุดโปรโมชั่นยกลังของเรานะก็ติดต่อเข้ามาได้ที่น้องอภิญญาโพชัยนะสั่งซื้อที่นี่ของแท้ 100% ศูนย์ใหญ่สำนักงานใหญ่ของเรานะคะเวอร์แพนไคโตซานเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยนะหลายท่านที่เป็นชาวสวนทุเรียนใช้กันแล้วเนี่ยนะผลผลิตได้เพิ่มหลายเท่าเลยนะแล้วก็วันนี้หลายท่านก็นะสั่งซื้อซ้ำเยอะมากๆเลย จะใช้เวอร์แพนไคโตซานยังไงให้ได้ในราคาทุนได้โบนัสคืน ติดต่อเข้ามาสอบถามโปรยกลังได้ที่น้องอภิญญาที่เบอร์ 095 541 6654 ส่งเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศโทรมาเลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษา สั่งซื้อที่นี่ของแท้100%